อืม
โอ้ยแรงสองซะด้วย
รถกูวิ่งไวเอาไว้เหี้ย
rate สอง rate ไม่ใช่ rate 2.3
นี่กูเล่นโหมดอะไรเนี่ย
ก็ปกติไง
ไม่ใช่เรียวใช่ไหม
ไม่เลี้ยวให้เร็วกูจะเห็น นะคือ
Go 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 go
gunner ตาย
โอ้ยเคคาได้ด้วย รถพี่แรงไหมน้อง
มาช่วยกูก่อนเร็ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่งกำลัง reload ทราบแล้วเปลี่ยน
loader ตายแต่ gunner ไม่ตาย อ้าวกูกระสุนหมดอ้าวกูกระสุนหมด
อ้าวเอกตายแล้ว
กระสุนกูหมด
เออกูกำลังถอยรถแป๊บนึงกำลังหามุมยิงอยู่
อ้าวกระสุนหมด
bye bye my friend
ไม่ได้อยู่หยุดจุดได้แล้ว เหลือกระสุนครับ ได้กระสุนแล้ว
เชี่ยละ หามุมยิงก่อน ที่หมายแล้วยิงคันนี้คันเดียวไม่ตายสักทีเนี่ย
มันจะไปยากเหี้ยนักนะ
ยิงอยู่คันเดียวแล้วยิงไม่ตายเนี่ย กูละเครียด
โอเคเพื่อนตายแล้วกูก็ตายด้วย
อ้าว ชีต เฮ้ย ไอเอก
อะไร
วอร์แพนเซอร์โฟวิ่งแตะ
เฮ้ยมี Panzer IV ด้วยวะ ไหน Panzer IV อ๋อนี่ไง
เอ้า เดี๋ยว โอเพนไฟ เห็นละ เออนั่นแหละ โดนซะไอ้เวน เอนจินดาว
กี่โมงแล้ววะ ชิว
เฮ้ยทำไมมันซ่อม เอกมึงยังอยู่ปะ โอ้ โอ้แม่มึง เพิ่งหันมาเห็นในห่า
ไหน
ไปเอกูเกิดบน
เอารถอะไรไป
ไล่แทง
เอา ปืนเอไป
เทียแรกๆแม่งพอยิงเข้าอยู่ ขับรถหน่อย มี อันนึง โดนใช่ไหม กูเห็นแต่หญ้าไอเวน
โอ้ย
เอก
ไม่เข้า
รีบ โอ้โหกูเด้งด้วย เราเสียเปรียบอย่างมาก
เจอคันนี้เหี้ย
ต้องถอยถ้าเจอคันนี้ สู้ไม่ได้ มันโผล่แค่ป้อม ป้อมต้องยิงแก้มไม่มีเวลาเล็ง
เลย ไม่ต้องเล็งหรอก
กูอ้อมแล้วกัน เอา
โอ้ยเรียบร้อยอุ้ยเหี้ย แม่งกดไม่มี
<laughs>
ไอ้เหี้ย มึงมีมึงกดนั่นเสร็จกูแล้ว
ตอนนี้เฮิร์ตมี
มึงมายิงกูทำไมวะเนี่ย
นอนเฮิร์มี เพื่อนอยู่เฮิร์ โอโม
มึงโดนกู เอาดิเพื่อน สวย ทำอะไรมึงไม่ได้แต่เพื่อนกูทำได้แล้ว อย่าละเร่งเครื่องไม่ติด
มึงไม่ใช้ไดเกียวอ่ะ
เอ้ยอันนี้เร่งเครื่องไม่ขึ้น
ไม่ใช่ได้เกียว
เครื่องยนต์โดนเนี่ย เร่งเครื่องไม่ติดเลยไอ้ห่า
ติดมาถ้าเกิดมันดับ
ถ้าเป็นเครื่องบินอะ ยังไงมึงก็ร่วงเว้ย อะไรพวกเนี้ย แต่แบบ เขาจะให้ไต่อันดับขึ้นทันทีเลย ไม่ยากลุกชิบหาย
นี่แน่เหี้ย
โปรเจ
จัดดิ
อ้าว
นี่อะไรเหี้ย
กำลังวัดระยะเลย
ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ยิงไปแล้ว กำลังโหลดกระสุนใหม่ไปเยือน BT7
กำลังลงจากเขาไอ้เหี้ยกูหนีก่อน
เบรกหลังเข้า
อุ้ย เพื่อนรถกูติดไฟ
ยิงแล้ว โดน กำลังบรรจุกระสุนใหม่ไปเยือน
คนยิงกูตาย
แข็งใจไว้ทหาร
พวกเหมือนกันแบบอยู่กับสงฆ์เนี่ยเนาะ
อ้าวเครื่องบินเหรอไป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 
แล้วมาบินตรงนี้เนี่ยนะ
กูแอบรถถังก่อนแป๊บนึงรถกูบางมาก คือรังกระสุนมันอยู่ข้างหลัง
รูปแอน
แล้วโดนเครื่องบินเจาะเข้าอ่ะฝั่งโน้นไม่มีเครื่องบินเลย
โหนี่แบบ โหเหลือมีเดียมอีกคันเดียวเหี้ยเดี๋ยวกูเก็บเอง
โคตรสงสารเลย
เก็บเองเก็บเองเก็บเอง เดี๋ยวว่า
เฮ้ย light tank light tank นี่หว่าโฉบโฉบ
ยิงถึงมัน
ปืน 7.62 เลย กำลังจะทำการโฉบเปลี่ยน
เอามือคันเดียวเนี่ยแหละว่า
โอ้เฮียงัดเครื่องไม่ได้ <laughs> เฮ้ยถ้ากูยิงใส่มึงเป็นไรปะวะ ทีมเวิร์กด้วยนะ
ดีมเวิร์ก
บึม
ไม่มี
เดี๋ยว
ไม่มีระเบิดแล้ว
ทำไมมีกระสุนเฉียวเฉียวแถวกูวะที่มาแล้ว
ขอโฉบเล่นนะ เฮ้ยอีเหี้ยก้าว
อยู่ไหนอะ
เอามันยิงใช่ไหมไม่ใช่มึงใช่ไหม
เอ้ากูยิงไปนานแล้วนะ
ไอ้ที่โดนเครื่องกูเมื่อกี้นี่มันใช่ไหมไม่ใช่มึง
ไม่ใช่กูนะ อยู่ไหนอะ กูแค่ยิงพื้นนะ
โหรถอย่างช้าเลย
เนี่ยกูแค่ยิงพื้นนี้
ไม่ที่โดนเครื่องบินเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่กูตายแล้ว